สวัสดีด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 43 นะครับณโรงแรมแกนชิงหวงที่ตอนนี้หัวอี้ห่าวและหวังตงก็ได้นั่งคุยกันอยู่ซึ่งหัวอี้ห่าวก็ได้ตกใจกับสิ่งที่หวังตงบอกตกใจที่เรื่องโรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวนั้นขอยอมแพ้หวังตงจึงได้บอกหัวอี้ห่าวไปว่าหัวอี้ห่าวนั้นพากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่หัวอี้ห่าวนั้นปราบปรามไฟอสูรของมาเซียวเถาเมื่อวานหลังจากการต่อสู้แบบกลุ่มได้จบลงผู้เล่นของโรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวนั้นได้รับบาดเจ็บและขอยอมแพ้ในการแข่งแบบ1ต่อ1หัวอี้ห่าวจึงคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราก็หวังตงจึงได้สวนขึ้นว่าใช่ถูกต้องเรามีเกมสุดท้ายที่รอพวกเราอยู่หัวอี้ห่าวจึงได้บอกกับหวังตงไปว่านั่นสินะในที่สุดเราก็มาถึงจุดนี้รอบชิงชนะเลิศเราจะแพ้ไม่ได้จากนั้นอาจารย์โจก็ได้มาเรียกทั้งสองไปหลังจากที่หัวอี้ห่าวและหวังตงมารวมตัวกับทุกคนแล้วในระหว่างที่กำลังจะเดินออกไปนั้นหัวอี้ห่าวจึงถามหวังตงขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นหวังตงจึงได้เล่าให้หัวอี้ห่าวฟังว่าเมื่อวานนี้มีการแข่งขันรอบรองชนะเลิศอีกรอบที่ก็เป็นการเผชิญหน้าระหว่างโรงเรียนตี้เอ้าที่แข็งแกร่งกว่าพวกเรากับโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราแต่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรานั้นก็ชนะได้อย่างท่วมท้นจากนั้นระหว่างทางเดินของโรงแรมก็ได้เดินมาเจอกับโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราพอดีและในจังหวะที่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรากำลังจะเดินผ่านโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นอาจารย์มาก็ได้กล่าวขึ้นว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ข้านั้นรอคอยที่จะได้เจอพวกเจ้าในรอบชิงชนะเลิศมากจากนั้นก็ได้ตัดมาอีกวันณสนามแข่งขันที่มันก็เป็นการเจอกันระหว่างโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์จันทราและโรงเรียนตี้เอ้าในการแข่งขันแบบ1ต่อ1จากนั้นอาจารย์โจนางก็ได้กล่าวขึ้นว่านี่เป็นโอกาสดีสำหรับพวกเราที่จะได้สังเกตและศึกษาคู่ต่อสู้ของพวกเราจากนั้นการต่อสู้แบบ1ต่อ1ก็ได้เริ่มขึ้นและเจียงเผิงหัวหน้าทีมโรงเรียนตี้เอ้าที่ได้สมญานามว่าเป็นจักรพรรดิอัจฉริยะนั้นก็ได้กระโดดเข้าไปโจมตีด้วยวิญญาณยุทธขวัญของเขาส่งผลให้ผู้แข่งขันตัวแทนจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราที่เจอกับเจียงเผิงนั้นถูกจัดการในการโจมตีในครั้งเดียวจากนั้นเจียงเผิงก็ได้พูดท้าทายไปที่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราว่าปรมาจารย์วิญญาณที่พึ่งพาพลังภายนอกจะไม่สามารถเทียบเทียงกับข้าได้มันจึงทำให้เซี่ยวหงเฉินนั้นรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากและจะขึ้นมาต่อสู้กับเจียงเผิงเองแต่เซี่ยวหงเฉินนั้นก็ได้ถูกมายุนหลงนั้นหยุดไว้เสียก่อนและมายุนหลงก็ขึ้นมาต่อสู้เองหลังจากที่มายุนหลงขึ้นมาแล้วมายุนหลงนั้นก็ได้ยื่นขวดนมให้กับเจียงเผิงเพราะมายุนหลงก็คิดว่าพลังวิญญาณของเจียงเผิงนั้นถูกใช้ออกไปแล้วหลังจากที่เจียงเผิงรับขวดนมมาจากมายุนหลงแล้วเจียงเผิงนั้นก็ได้หัวเราะออกมาอย่างเสียงดังและบอกกับมายุนหลงไปว่าสภาพข้าในตอนนี้อยู่ในสถานะที่ดีที่สุดและจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกันอาจารย์โจนางจึงบอกหัวยี่ห้าวให้ดูการแข่งขันในครั้งนี้ให้ดีเพราะหมายุนหลงนั้นจะเป็นกุญแจสำคัญในรอบชิงชนะเลิศในสนามในตอนนี้เจียงเผิงนั้นก็ได้ฟาดฟันขวานของเขาไปยังหมายุนหลงแต่หมายุนหลงนั้นก็คาดการณ์การโจมตีของเจียงเผิงได้ทั้งหมดจากนั้นเจียงเผิงก็ได้ใช้ทักษะที่รุนแรงที่สุดของเขาออกมา ส่งผลให้มีคลื่นสีดำนั้นปะทุขึ้นมาจากพื้นดิน แต่หมายุนหลงก็ได้กระโดดขึ้นไปบนอากาศ เจียงเผิงที่เห็นโอกาสจึงวิ่งด้วยความเร็วเข้าไปใช้ขวานนั้นฟาดฟันไปที่หมายุนหลง แต่หมายุนหลงนั้นก็สามารถใช้เกราะป้องกันนั้นป้องกันเอาไว้ได้ ส่งผลให้เขานั้นกระเด็นถอยหลังลงมาที่พื้นทันที หมายุนหลงก็ไม่รอช้าในจังหวะที่เจียงเผิงนั้นอยู่บนอากาศ เขานั้นก็ได้เอาปืนใหญ่พลังวิญญาณออกมา และยิงไปที่เจียงเผิงทันที ส่งผลให้เจียงเผิงโดนการโจมตีในครั้งนี้ ได้รับบาดเจ็บและหมดสติไปพร้อมกับตกไปจากสนามการแข่งขันทันที ซึ่งอาจารย์โจที่ได้เห็นแบบนั้นก็คิดว่าหมายุนหลงนั้นสามารถทำอาวุธวิญญาณระดับ 7 ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย จากนั้นอาจารย์โจก็ได้หันมาบอกกับพวกหัวอี้ห่าวว่านี่เป็นแค่เพียงส่วนเล็กๆของความแข็งแกร่งของทีม จากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราซึ่งระหว่างการต่อสู้ของทั้งสองเมื่อคู่หัวอี้ห่าวนั้นก็ได้สังเกตเอาไว้อย่างดี และก็คิดว่านี่คือเคล็ดลับในการต่อสู้ที่แท้จริงของวิศวกรวิญญาณสินะ ทางหวังตงเองก็อดไม่ไหวที่จะให้ถึงพรุ่งนี้รอบรองชนะเลิศซึ่งอาจารย์โจนางนั้นก็ได้เตรียมรายชื่อของรอบแรกในพรุ่งนี้เอาไว้แล้ว หลังจากที่หัวอี้ห่าวและหวังตงได้ยินแผนการของอาจารย์โจก็ต้องถึงกับตกตะลึง ตัดมาในอีกวันก็เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ในครั้งนี้ประชาชนคนดูนะก็คิดว่ามันยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมา พร้อมกับกระซุบซิบกันว่าแชมป์ก่อนหน้านี้ได้รับกระดูกวิญญาณถึง 3 ชิ้น และเหรียญภูตทองจำนวน 1 ล้านเหรียญ ตัดมาทางด้านในวังของจักรวรรดิซิงหลัวที่ตอนนี้องค์จักรพรรดิและน้องสาวขององค์จักรพรรดินั้นก็ได้พูดหารือกันอยู่ ซึ่งองค์หญิงจิ๋วจิ๋วนั้นก็คิดว่าทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์จันทรานั้น นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4,000 ปี ทีมสื่อไหลเคอร์ที่ไม่สมบูรณ์แบบต้องแพ้แน่ ซึ่งองค์จักรพรรดิก็คิดว่าเธอนั้นคิดมากเกินไปแล้ว โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในระหว่างที่องค์จักรพรรดิและน้องสาวองค์หญิงจิ๋วจิ๋วนั้นกำลังหารือกันอยู่ไต้ห้าวนั้นก็ได้กลับมาแล้วพร้อมกับองค์จักรพรรดิก็ได้บอกกับไต้ห้าวไปว่าวันนี้ไต้เย่าเหิงนั้นจะเป็นรองกัปตันของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ องค์จักรพรรดินั้นจึงชวนเชิญให้ไต้ห้าวนั้นไปดูการแข่งขันด้วยกัน ตัดมาที่การแข่งขันที่ในตอนนี้ไต้ห้าวนั้นก็ได้เดินออกมาพร้อมองค์จักรพรรดิทางด้านผู้ชมที่เป็นหญิงสาวบางคนที่ได้เห็นไต้ห้าวนั้นก็ถึงกับต้องตกตะลึงและเป็นลมกับความหล่อเหลา ทางด้านไต้เหย่าเหิงเองที่ได้หันไปเห็นพ่อของตนก็คิดว่าเขานั้นรีบกลับมาในวันการแข่งขันของข้าและคิดว่าต้องแสดงท่าทีให้ดีหัวยี่ห่าวเองที่หันไปเห็นก็ถึงกับโกรธเป็นอย่างมาก และคิดว่าเขานั้นมาทำไมณเวลานี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรานั้นก็ได้พร้อมแล้ว ซึ่งก่อนจะเริ่มการแข่งขันอาจารย์โจนางก็ได้บอกว่าจากการสังเกตและวิเคราะห์ของไช่โถเจียงนานๆและเซียวเซียวในเกมสุดท้ายของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรานั้น อาจารย์โจนางจึงคาดว่าผู้เล่นตัวจริงของการต่อสู้คร่าวๆสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ก็น่าจะมีลินซีเฉินเฟย มิคาเอล เซียวเสียเฟิง ซึ่งชายโถนั้นก็ได้คิดว่าเรายังรู้น้อยมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของมายุนหลง เซียวหงเฉินและเมิ่งหงเฉิน และแน่นอนว่าพวกเขานั้นทั้ง 3 คนลึกลับและทรงพลังที่สุดในโรงเรียน วิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราอาจารย์โจที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกกับทุกคนว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนเดิม หลังจากที่กรรมการผู้ตัดสินหวังจินซูนั้นให้ทั้งสองทีมขึ้นมาบนเวที อาจารย์มาผู้ควบคุมทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์จันทราก็คิดว่าหัวยี่ห่าวระหว่างตรงนั้น ซึ่งทั้งสองคนที่พลิกสถานการณ์หลายครั้งไม่ได้ถูกส่งลงไปยังสนาม สื่อไหลเคอร์นั้นมีแผนอะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากทั้ง 7 คนของทั้งสองทีมขึ้นมาบนสนามพร้อมกันแล้วเซียวหงเฉินที่ได้หันไปเห็นหัวอี้ห่าวระหว่างตรงไม่ได้ขึ้นมาบนสนามด้วยเซียวหงเฉินจึงได้กล่าวกับหัวอี้ห่าวไปว่าหัวอี้ห่าวเจ้าไม่ได้จ้องการเจอกับข้าในรอบชิงชนะเลิศอย่างนั้นหรือทำไมถึงไม่กล้าขึ้นมาบนสนามการแข่งขันกันล่ะอาจารย์มาที่ได้ยินเซียวหงเฉินกล่าวแบบนั้นออกมาก็บอกให้เซียวหงเฉินนั้นหุบปากไปซะจากนั้นองค์จักรพรรดิก็ได้กล่าวเปิดการแข่งขันการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนรอบชิงชนะเลิศอย่างเป็นทางการและจากนั้นการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นทั้งสองทีมก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุดันจากนั้นมาเซียวเทานั้นก็ได้บินบุกไปแนวหน้ามายุนหลงที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ตะโกนให้หลินซีนั้นหยุดหมาเซียวเทาเอาไว้หลินซีก็ไม่รอช้าก็ได้เปิดอาวุธวิญญาณแบบป้องกันออกมาถึง3ชั้นแต่มันก็ไม่อาจป้องกันความแข็งแกร่งของหมาเซียวเทาได้ส่งผลให้หมาเซียวเทานั้นทะลุการป้องกันของหลินซีส่งผลให้หลินซีนั้นได้รับบาดเจ็บและกระเด็นตกจากสนามการแข่งขันทันทีจากนั้นทางด้านสีซานซือนั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่4เซียนหมิงสลับตำแหน่งไปยังมิคาเอลแต่ว่ามิคาเอลนั้นก็ได้พุ่งตัวออกไปจากทักษะเซียนหมิงสลับตำแหน่งของสีซานซือไปได้มายุนหลงเองที่ได้โอกาสเห็นสีซานซือนั้นยืนอยู่ก็ได้ยิงไปยังสีซานซือทันทีแต่สีซานซือนั้นที่เขานั้นได้ใช้ทักษะเซียนหมิงสลับตำแหน่งเมื่อคู่ไปยังมิคาเอลนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ได้เล็งมิคาเอลแต่เขาเล็งเซี่ยวหงเฉินต่างหากและในจังหวะที่หมายุนหลงนั้นยิงอาวุธวิญญาณตรงมายังสีซานซือมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับสีซานซือนั้นสลับตำแหน่งกับเซี่ยวหงเฉินแต่ทางเซี่ยวหงเฉินที่โดนยิงเข้าเต็มๆนั้นก็ได้อาวุธวิญญาณระดับ6ขึ้นมาป้องกันไว้ได้ทันเวลาซึ่งอาจารย์โจนางก็ได้บอกว่าอาวุธวิญญาณนี้เมื่อมันถูกโจมตีมันจะกระตุ้นพลังที่สามารถต้านทานอาวุธวิญญาณระดับ7ได้โดยอัตโนมัติซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เซี่ยวหงเฉินนั้นก็ได้ถูกโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ล้อมเอาไว้ถึง5คนจากนั้นมายุนหลงที่เห็นแบบนั้นก็ได้อาวุธวิญญาณที่เป็นวงแหวนออกมาจากตรงแขนของเขาจากนั้นโยนไปยังจุดศูนย์กลางของเซี่ยวหงเฉินทันทีพร้อมกับมันก็แปรเปลี่ยนสภาพเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ครอบทั้ง5คนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เอาไว้พร้อมกับมีจุดศูนย์กลางเป็นเซี่ยวหงเฉินจากนั้นเซี่ยวหงเฉินก็ไม่รอช้าเปิดใช้งานทักษะควบคุมโลหะของเขาทันทีคุมบอลโลหะสีทองจำนวนมากขึ้นไปบนอากาศจากนั้นบอลโลหะสีทองเหล่านั้นก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นปืนอาวุธวิญญาณที่อยู่รอบตัวของเซี่ยวหงเฉินเป็นจำนวนมากพร้อมกับอาวุธวิญญาณเล็กๆนั้นจำนวนมากก็ได้รวมตัวกันเป็นปืนใหญ่พลังวิญญาณและจากนั้นปืนเหล่านั้นของเซี่ยวหงเฉินก็ได้ระดมยิงไปทั้ง5คนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทันทีไต้ฮาวที่ได้เห็นการหัวเราะของเซี่ยวหงเฉินก็คิดว่าเซี่ยวหงเฉินนั้นหัวเราะราวกับว่าเขานั้นไม่ได้เป็นเหยื่อสถานการณ์ในตอนนี้ทั้ง5คนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นก็ได้แต่ป้องกันและหลบหลีกไปมาทางด้านอาจารย์โจเองนะก็คิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรานั้นไม่ใช่กัปตันหมายุนหลงแต่มันคือเซี่ยวหงเฉินต่างหากจากนั้นเซี่ยวหงเฉินก็ได้ใช้พลังของเขาอีกครั้งส่งผลให้ปรากฏอาวุธวิญญาณระดับ5 528 กระบอกขึ้นมา จากนั้นระดมยิงไปทางโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทั้ง 5 คนอีกครั้ง และบางคนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยตอนนี้ก็ถูกโจมตีบ้างแล้ว จากนั้นหลินเล่อเฉินก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นมาหลบข้างหลังของนาง พร้อมกับนางก็ได้เปิดใช้งานทักษะป้องกันน้ำแข็ง แต่มันก็ไม่อาจต้านทานปืนใหญ่รวมพลังของเซี่ยวหงเฉินที่ยิงเข้ามาได้ ส่งผลให้การป้องกันของหลินเล่อเฉินนั้นถูกทำลายทันทีแต่เยาเหิงที่เห็นแบบนั้นก็ได้เปิดใช้งานทักษะของวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวของเขาทั้งหมด แต่มันก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีของเซี่ยวหงเฉินได้ และเกราะพยัคฆ์ขาวของเขาทั้งหมดนั้นก็กำลังจะถูกทำลาย เจียงหนานๆที่เห็นแบบนั้นก็ได้เคลื่อนที่พริบตาไปยังข้างหน้าของใต้เยาเหิง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 43 นะครับ แล้วเรื่องราวในตอนหน้าจะสนุกและมันเพียงใด ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และผมก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ